สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนมาเจอกับพี่ออยอีกแล้วนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของพี่ออยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยพี่ออยก็ยังคงทำ topic นะคะที่เกี่ยวกับการไปสัมภาษณ์งานอยู่นะคะ ซึ่งพี่ออยมั่นใจเกินร้อยแน่ๆนะคะ ว่าถ้าน้องๆได้มาดูคลิปในช่องของพี่ออย ในเรื่องของการสัมภาษณ์งานแล้วเนี่ย มันจะช่วยทำให้น้องๆเนี่ยผ่านการสัมภาษณ์งานได้อย่างง่ายมากๆแน่นอนค่ะ พูดอย่างนี้แล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่อง YouTube ของพี่ออยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะ เพิ่งย้ายมาจากช่องเดิม คนติดตามยังน้อยอยู่ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆด้วยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ พี่ออยจะมาพูดหัวข้อที่มีประโยชน์อีกแล้วนะจ๊ะ เป็นในเรื่องของเรซูเม่ค่ะ เรามาฟังกันดีกว่าค่ะว่า ห้า ข้อผิดพลาดในเรซูเม่ที่ห้ามทำเด็ดขาด มีอะไรกันบ้างนะคะ เพื่อให้น้องๆได้งานกันทั่วหน้านั่นเอง พูดถึงข้อแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อแรกนะคะ เรื่องที่หลายๆคนก็อาจจะตกม้าตายกันมาบ้างนะ ในเรื่องของชื่ออีเมลนั่นเองนะ ชื่ออีเมล ชื่ออีเมล ใครว่าไม่สำคัญนะ ที่เคยเจอนะ บางทีก็เป็นแบบชื่อเล่น บางทีก็เป็น beautiful บางทีก็เป็น cute อะไรอย่างเงี้ย แปลว่าน่ารักอะไรอย่างเงี้ย พี่ออยบอกเลยนะคะ เราชอบ แต่คนที่เขาอ่านไม่ชอบ เขานึก เขารู้สึกว่า เอ๊ะ คุณมาสัมภาษณ์งานนี้ เงินเดือนก็สูงเนาะ มาใช้แบบ cute girl ใช้แบบ beautiful แบบสวยมาก handsome boy อะไรเงี้ย พี่ว่ามันตลกมากเลยอะ เพราะฉะนั้นนะคะ ชื่ออีเมลค่ะ เวลาที่เราจะตั้ง safe สุดๆเลยค่ะ คือตั้งเป็นชื่อของตัวเอง หรือนามสกุล เป็นชื่อย่อตัวเอง หรือชื่อย่อนามสกุล อะไรก็ว่ากันไปนะ อย่างพี่ออยเนี่ยก็จะมีชื่อย่อนะคะ เป็นชื่อจริงของพี่เนี่ยเป็นตัวย่อ แล้วต่อด้วยนามสกุล แค่นั้นแหละจบนะ หรือว่าจะเป็นชื่อจริง มีจุด มีนามสกุลย่อ เออ อย่างเงี้ย ยิ่งนักศึกษาจบใหม่อ่ะ คุณเป็นมืออาชีพแบบเนี้ย ใครๆก็อยากรับ นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นการตั้งชื่ออีเมลสำคัญนะคะ ส่วนข้อสองค่ะ เรื่องของการใช้สีที่ฉูดฉาดเกินไป หรือใช้กราฟิกที่มันไม่ได้เหมาะสมกับการไปไปสมัครงานนั้นๆ เช่นการไปสมัครงาน แอร์สจ๊วตค่ะ ไม่ได้ต้องการคนที่แบบ โอ้โห ไปจ้างทำกราฟิกมาแบบ โอ้โห แบบเรื่อยเปื่อยยุ่งเหยิงไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย สีสันแบบสีเขียวสะท้อนแสงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ได้ต้องการคนที่แบบจะเป็น graphic design มาดีไซน์อะไรบางอย่างให้บริษัทของเขา ต้องเป็นงานออกแบบ ต้องแบบนู่นนี่มาเลย แต่เนื้อหาแป๊กมาก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ดูให้ดีถึงความสำคัญแล้วกันนะคะ ควรพึงระวังไว้นะ กราฟิกต่างๆที่เห็นใน template หรือสีสันที่สดใสฉูดฉาด บางครั้งมันใช้กับงานที่เราไปสัมภาษณ์ไม่ได้ หลายๆบริษัทที่เป็นสากลหรือเป็นทางการเขาไม่ได้ต้องการจะดูกราฟิกแบบนั้น หรือแบบไอคอนเยอะๆ หรืออะไรเงี้ย ไม่ต้องการ ต้องการดูเนื้อหา เพราะงั้นค่ะ การเลือกใช้สีฉูดฉาดหรือกราฟิกเวอร์วัง ตัดไปได้เลยค่ะในข้อนี้นะคะ ส่วนข้อ สาม ค่ะ ซึ่งผิดพลาดมากเลยค่ะ คือเรื่องของการเขียนผิดๆถูกๆ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ระวังให้ดีนะคะ โดยเฉพาะงานที่ต้องการใช้ภาษาอังกฤษ แต่เราเขียนเรซูเม่ภาษาอังกฤษแบบผิด grammar ตลอดเลย สะกดผิดตลอดเลย ซึ่งพี่ออยอยากจะบอกให้รู้นะ บางทีเนี่ยเราไปจ้างเขียนเรซูเม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่เราจ้างอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญหรือชำนาญในเรื่องภาษาอังกฤษ ก็อาจจะเขียนให้เราแบบงูงูปลาปลาก็ได้ ซึ่งพี่เคยเจอมาแล้วบริบทนี้ที่ตรวจเรซูเม่ของน้องแล้วแบบอุ๊ยทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ แต่เธอก็โทอีกดีนะ แต่ทำไมถึงเขียนแบบนี้ สุดท้ายก็คือให้คนอื่นทำให้ บางคนเนี่ยไปสมัครงานแบบบริษัทไทยๆใช่ไหม ก็เขียนเรซูเม่ภาษาไทยก็ถูกต้องแล้วล่ะ แต่ว่าสะกดผิดผิดถูกถูกทั้งที่เป็นภาษาแม่ของตัวเองนะคะ อันนี้ให้อภัยไม่ได้นะจ๊ะ ก็ห้ามทำเด็ดขาดนะคะ เป็นข้อผิดผิดพลาดอย่างยิ่งเลยนะ เวลาทำเรซูเม่ทุกครั้งต้องมี proofread ทุกครั้งหรือว่าการตรวจทานให้ดีก่อนทุกครั้งค่ะ ส่วนข้อ สี่ นะคะ ซึ่งบาง template พี่ออยค้นพบแล้วว่าตัวอักษรอ่านยากมาก ซึ่งตัวอักษรที่มันไม่สากล ที่มันไม่สากล ที่มันไม่ทางการ แล้วมันดูอ่านยากๆ ตัวอักษรที่แบบผิดเพี้ยนบิดเบี้ยว นู่นนี่นั่น มันทำให้คนที่ตรวจเรซูเม่เขาไม่อยากอ่าน เป็นไปได้นะคะ เพราะงั้นค่ะ เลือกตัวอักษรให้ดีนะ อย่าหาทำค่ะในสิ่งที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ตัวอักษรอันนี้เก๋เท่จังเลย อ่านยากนิดนึง แต่โอ้ไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ย ส่งส่งไปเถอะ อย่าหาทำเด็ดขาดค่ะ ส่วนข้อ ห้า นะคะ เป็นข้อสุดท้ายแล้วค่ะ พบบ่อยมากเลย คือเรื่องของการเขียนทุกอย่างอัดลงไปในเรซูเม่เต็มเลยนะ อันนี้เป็นข้อผิดพลาดผิดพลาดจริงๆที่เกิดขึ้น ทั้งที่เราเป็นนักศึกษาจบใหม่ ประวัติอะไรเราจะเยอะอะไรขนาดนั้นด้วยเหรอ อ่านกันจนแบบเฮ้ย อ่านยากมาก ตาลายมึนมาก ไม่รู้เว้นวรรคตรงไหน ไม่รู้วางหน้ากระดาษยังไง แต่กรณีของคนที่แบบอาจจะมาสมัครงานในตอนที่แบบตัวเอง สี่สิบ แล้ว หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามสิบ ปลายๆ นั่นแหละ เขาอาจจะมีประสบการณ์การทำงานมาค่อนข้างเยอะ เลือกเขียนเป็นสองหน้ากระดาษก็ยังดีกว่ามาหน้ากระดาษเดียวแล้วอัดๆกันเข้าไปนึกออกไหม เพราะงั้นค่ะ การเขียนเรซูเม่เนี่ยเราต้องเขียนเน้นให้มันอ่านง่ายสบายตา แต่พี่ออยไม่ได้หมายความว่าโล่ง ไม่มีอะไรเลยลบทิ้งหมดเลยค่ะ พอมาฟังคลิปนี้ อ่านะคะ นั่นแหละค่ะ นะ ไม่ควรทำก็อย่าทำละกันนะคะ จัดเรียงให้ดีๆ อะไรที่ไม่ได้สำคัญไม่จำเป็นก็ตัดออกไปบ้างแล้วเรซูเม่ของเราจะสวยขึ้นค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็น ห้า ข้อง่ายๆเลยนะคะที่ พี่ออยจะบอกว่ามันเป็นข้อผิดพลาดในการทำเรซูเม่จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีจุดอื่นๆอยู่แต่วันนี้เนี่ยพี่ออยมาพูดย่อๆให้ฟังเผื่อว่าเราจะได้ไปพิจารณาเบื้องต้นก่อน เพราะว่าเรซูเม่มันสำคัญมากๆค่ะ มันเปรียบเสมือนกับนามบัตรของเราที่เราเอาไปยื่นให้กับผู้สัมภาษณ์ เพราะงั้นค่ะ ถ้าเราอยากได้งาน เราจำเป็นที่จะต้องทำนามบัตรตัวนี้ แล้วก็สื่อออกไปให้ได้ดีที่สุดเอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่ออยไปก่อนแล้วนะคะ ใครมีคำถามเกี่ยวกับการสัมภาษณ์งาน เรื่องเรซูเม่ต่างๆ หรืออะไรก็ตามนะคะ อย่าลืมค่ะ คอมก็อย่าลังเลนะคะ ที่จะคอมเมนต์เอาไว้ เพราะว่าพี่ออยอ่านคอมเมนต์ของทุกคน แล้วก็ตอบคอมเมนต์ของทุกคนด้วยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่ติดตามไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ